สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Crypto Rock นะครับ ก่อนที่จะเข้าถึงเนื้อหาระยะเวลาคืนทุนของโรงงานในเกม Morning Moon Village นะเพื่อนๆผมขอแนะนำ partner ของ Crypto Rock เองเจ้าใหม่สดๆ ร้อนๆ เลยนะฮะ นั่นคือ Bank Photography นะครับมีร้านค้าอยู่บน bitkubnft นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆ ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆ สามารถเข้าไปอุดหนุนนะได้นะครับ แล้วก็สามารถนำมารับ Role Collab Holder นะที่ Discord ของ Crypto Rock ได้เลยสำหรับเพื่อนๆ นะครับที่ถือ งาน เอ็น เอฟ ที ที่เป็น partner ของ Crypto Rock นะ สามารถเข้าไปรับ Role Collab Holder นะครับได้ที่ Channel มันจะมี Channel หนึ่งชื่อว่า Collab Holder Registration นะครับ Capture ภาพ เอ็น เอฟ ที ที่เพื่อนๆซื้ออุดหนุนนะครับ แล้วก็ส่งขึ้นมานะครับเพื่อรับ Role Collab Holder Holder ได้เลยนะครับอ่ะทีนี้มารู้จักกับร้าน Bank Photography นิดนึงขายเกี่ยวกับอะไรนะครับ เจ้าตัวเองตอนนี้อาศัยอยู่ที่ประเทศอเมริกานะครับก็มีโอกาสในการถ่ายภาพวิวต่างๆนะในประเทศอเมริกานะครับแล้วก็มีการนำมาลงอ่าต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าฝีมือการถ่ายนะครับของแบงก์เองนะฮะไม่ธรรมดานะครับ เบื้องต้นเนี่ยจากที่สัมภาษณ์นะครับก็คือว่าจะลงเป็นภาพวิวเป็นภาพแนว landscape ก่อนนะครับมีทั้งมุมมองแนวบุคคลอ่าแล้วก็มีทั้งมุมมองแนวในการที่ใช้โดรนในการถ่ายภาพ มุมสูงลงมานะครับเพื่อนๆต้องบอกว่าภาพแล้วก็มุมในการถ่ายเนี่ยสวยมากๆนะครับสีสันนะครับ ไม่ธรรมดานะครับมีฝีมือทีเดียวนะ ซึ่งตอนนี้ก็ขายออกไปได้ พอสมควรแล้วนะเพื่อนๆนะซึ่งต้องบอกว่าภาพที่ขายออกไปเนี่ยโอ้โหเป็นภาพที่ผมว่าเล็งไว้ด้วยนะเออเนี่ยอย่างภาพ ทะเลนะภาพนี้นะอ่าชื่อภาพมีไหม อ่าริมเลอ่าชื่อภาพริมเลนะอ่าสวยมากๆนะเพื่อนๆนะภาพนี้นะแล้วก็ภาพนี้อีกภาพหนึ่งนะ เมลเบิร์นนะ night time อ่าโอ้อ่าใช่ใช่คือเขาเนี่ยอ่าคือเขาเนี่ยอ่าแบงก์เองเนี่ยนะเขาเคยอยู่ทั้งที่ออสเตรเลียนะครับแล้วก็อยู่ที่อเมริกาด้วยอ่าก็จะมีทั้งที่ออสเตรเลียเนาะแล้วก็เออภาพที่อเมริกานะครับที่เอามาลงนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ ซึ่งภาพเนี่ยเป็นภาพ อีกภาพหนึ่งเลยนะที่ผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับชื่อว่า Dragon Head Rock นะเออภาพนี้นะ สวยมากสวยมาก อ่ะเดี๋ยวขอเวลา Crypto Rock เก็บตังค์นิดนึงนะแบงค์นะ นะ <laughs> หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะภาพนี้นะสามารถมาซื้อกันไปได้นะที่ราคาสามคาเองนะเพื่อนๆนะไม่ได้แพงอะไรแล้วก็ผมต้องบอกเลยว่า งานที่ซื้อออกไปแล้วจากร้าน Bank Photography เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ในการ หาทำใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ได้นะครับสามารถที่จะนำไปใช้ในการ print screen ติดบอร์ดติด สินค้านะครับของเพื่อนๆได้นะครับโดยทางผมเนี่ยได้คุยกับทางแบงค์เขาเองแล้วว่าเขาไม่ได้ติดอะไรนะครับในการที่จะเอา ผลงาน เอ็น เอฟ ที ตรงนี้นะครับไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ ครับโอเคฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้าน Bank Photography อ่าทีนี้มาเข้าเรื่องของเกม Morning Moon Village ระยะเวลาคืนทุนของโรงงานนะซึ่งผมจะคุยสำหรับโรงงานไม้กับโรงงานหินเป็นหลักก่อนนะครับแล้วก็ส่วนโรงงานหนังกับโรงงานแร่เนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างซึ่งผมจะบอกถัดไปว่าทำไมผมถึงไม่พูดถึงสองโรงงานหลังนะครับอ่ะเอาที่โรงงานหินกับโรงงานไม้ก่อนซึ่งตอนนี้ต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าโรงงานหินเนี่ยนะครับหรือ stonemill นะเป็นที่สนใจของเพื่อนๆมากๆเลยทำไมถึงเป็นที่สนใจของเพื่อนๆมากๆนะครับในการที่อยากจะได้มาครอบครองกันเหลือเกินนะครับ หนึ่งนะครับนั่นคือจาก เอ เอ็ม เอ ล่าสุดนะของคุณเนนินนะครับ ได้ประกาศออกมาชัดเจนว่ายังไม่มีแผนณตอนนี้เลยนะว่าจะมีการเพิ่มโรงงานเข้ามา ขายเพิ่มเติม นั่นแปลว่าอะไรฮะ นั่นแปลว่าเพื่อนๆที่ถือโรงงานอยู่นะทั้งหกร้อยสี่สิบโรงงานนะรวมทั้งสี่ประเภทนะนั่นคือโรงงานไม้หนึ่งร้อยหกสิบโรงงานโรงงานหินโรงงานหนังโรงงานแร่นะครับยังไม่มีแผนที่จะนำมาขายเพิ่มเติมนะในระยะเวลาอันใกล้นี้นะ ถ้าจะมีการนำมาขายต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างมา support อย่างเป็นเหตุเป็นผลนะครับถึงจะมีการนำโรงงานมาวางขายเพิ่มเติม นะครับนี่คือคำตอบล่าสุดเลยนะจากคุณเนนินเองนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ถือโรงงานอยู่นะเรียกว่าสบายใจได้แน่นอนนะช่วงนี้นะรีบ เติมโรงงานให้โรงงานทำงานนะครับอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อที่จะคืนทุนนะฮะ เพราะผมเชื่อว่าอย่างนี้ฮะ ในเมื่อโรงงานเนี่ยเอาออกมาวางขายแล้วที่ราคาสามสิบครับนะอ่าผมไม่นับที่ Bitkub เอ็น เอฟ ที แล้วกันเนาะอ่าซึ่ง <laughs> วางอยู่สิบโรงงานแล้วก็มีคนจำนวนน้อยมากนะที่ซื้อสามารถซื้อไปได้ในราคายี่สิบห้าครับนะครับ เพื่อนๆที่ซื้อไปในราคาสามสิบครับอ่าจำนวนโรงงานละหนึ่งร้อยห้าสิบคนเนี่ยนะนะครับ ทางตัวเกมเนี่ยต้อง support กับเพื่อนๆก่อนแน่นอน ในเรื่องของระยะเวลาคืนทุน เพื่อนๆเข้าใจเนาะเพื่อนๆนึกภาพออกเนาะนะครับเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยยอมจ่ายสามสิบครับ นะครับแล้วก็ถ้าเขารีบเอาโรงงานมาปล่อยเพิ่มนะครับแปลว่าตัวหารก็จะมาเพิ่มขึ้นนะครับระยะเวลาคืนทุนจากที่เพื่อนๆวางแผนไว้เท่านี้มันก็จะยืดออกไปฮะมันก็จะยืดออกไปทำให้เพื่อนๆเนี่ยอาจจะเสียผลประโยชน์เพราะฉะนั้นทางทีมงานหรือทาง เอ็กซ์ เท็น เนี่ยนะครับโดยตัวคุณเนนินเองก็ตอบออกมาอย่างชัดเจนนะว่ายังไม่มีแผนในการเพิ่มโรงงานนะครับมาหารให้กับเพื่อนๆในระยะเวลาอันสั้นนี้นะนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็รีบใช้งานของมันให้เต็มที่นะครับรีบใช้งานให้เต็มที่นะ เพื่อให้คืนทุนได้ไวที่สุดนะครับ อ่ะมาครับทีนี้ทำไมโรงงานหินถึงเป็นโรงงานที่น่าสนใจ ตอนนี้โรงงานหินนะครับรายได้เนี่ย เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับผมทำตาราง Excel ไว้แล้วนะครับจากตรงนี้เนี่ย ราคาถ้าข้อมูลจากตอนนี้เลยนะนะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นะเดี๋ยว ปิดนิดนึงนะครับเปิดดูเป็นล่าสุดนะ นั่นก็คือรายได้อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า ลูมี่ต่อวัน หรือถ้าผมตีเป็นสองวันเนาะในการเก็บเกี่ยวผลผลิตนั่นก็คืออยู่ที่สิบเอ็ดลูมิต่อสองวัน นะครับแปลว่า สองวันเพื่อนๆจะมีรายได้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ครับ หรือตีไปอยากได้ตีไปว่าหนึ่งครับต้องใช้เวลาเท่าไหร่หนึ่งครับเพื่อนๆจะใช้เวลาสี่วันฮะ นั่นคือสองรอบ สองรอบการเก็บเกี่ยวผลผลิต ซึ่งนั่นหมายความว่าเพื่อนๆต้องมีหินนะในการเติมโรงงาน ทุกๆรอบเต็ม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งหินเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นทรัพยากรที่ไม่ได้หายาก ไม้เนี่ยเป็นทรัพยากรที่ไม่ได้หายากเพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งสามารถหาได้จากการล่าบอสล่า monster อ่านะครับ rock golem rock mo นะครับ Terra golem ต่างๆนานารวมถึงถึงสายไม้ด้วยอ่าก็มี treant นะครับ มี living tree นะครับ มี man eating flower อ่านะครับให้ล่า harvest hurler ต่างๆนานานะให้เราสามารถหาไม้ได้อย่างรวดเร็วนะครับสำหรับสายล่าบอสรวมถึงสำหรับคนที่ไม่ใช่สายล่าบอส ตีก้อนหินใหญ่ ตีต้นสนตีต้นพุ่มนะครับในการหาท่อนไม้หาทรัพยากร ได้ไม่ยากเกินไปที่จะให้เต็ม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าโรงงานไม้กับโรงงานหินเนี่ย ถึงมี demand สูงแต่ทำไมหินถึงมี demand สูงกว่าไม้ เพราะว่าณปัจจุบันนะ รายได้หรือ produce rate นะของโรงงานหินเนี่ย ดีกว่าโรงงานไม้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดู Excel ที่ผมทำไว้ นะครับ ส่วนอีกสองโรงงาน ทำไมผมถึงยังไม่พูดถึงนะเพราะว่าอย่างนี้ฮะ ระยะเวลาคืนทุนนะของสองโรงงานที่เหลือคือโรงงานหนังกับโรงงานแร่มันมีข้อจำกัด นะครับในเรื่องของปริมาณที่หาได้ต่อวัน ต่อสามสิบหินต่อสิบสองหินเนี่ยอะต่อยี่สิบสี่หินเนี่ยสองวันนะครับมันมีจำนวนจำกัดเพื่อนๆไม่สามารถทำให้มันตันได้ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับเพราะว่าหนึ่ง สายหนังนะ ได้มาจากอะไรบ้างกระรอกเม่น งู หนู นะครับ ต้องไปล่าบอสฮะหรือไม่ถ้าตีฟรีก็ต้องตีกระรอกละนะ ได้ทีละสองหนังนะเออซึ่งยี่สิบสี่หินเนี่ย นะครับ เพื่อนๆหาไม่ทันแน่นอน นะครับ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า นะครับ สองแร่ copper กับ iron copper หาได้จากปูทองแดง หาได้จากทรัพยากรก้อนทองแดงเนาะที่จะหาได้ที่ map Toxic Lake นะครับ หาได้ที่ Venomous Harrow นะครับสอง map นี้ ทองแดงนะหลักๆเลยที่เป็นหลักๆเนาะที่หาได้นะครับถึงแม้ Golden Grove จะได้บ้างนะ แต่มันก็เป็นทรัพยากรที่วางตามพื้นนะครับนิดๆหน่อยๆแต่หลักๆเลยถ้าจะไปหานะนั่นคือต้องไปตีปูทองแดง เก็บให้ครบ map ฮะสองสามตัวนะไปเก็บให้ครบ map เลย นะครับแล้วก็ทรัพยากรที่วางอยู่ที่พื้น iron อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นทรัพยากรที่วางอยู่ที่พื้น แล้วก็รวมถึงตัว แมงมุมเงินนะแมงมุมเงินนะครับ Iron Spiderling อยู่ที่ map map ไหนอะ <laughs> Creeping Swamp หรือเปล่า อ่า Flood Cave นะ เพื่อนๆต้องลงไปที่ Flood Cave นะครับ แต่ในโซนเนี้ยนะฮะ Foothill นะครับ อ่า ก็จะมีให้เก็บ Windy Field เนี่ยนะ มันจะมีแร่เงินให้เก็บนะครับ รวมไปถึงได้ลุ้น แมงอ่าตัว อะไรนะ แมงมุมเงินนะครับ ถึง เจ็ด ตัวนะครับ ในโซน Flood Cave นะ ยาวไปถึง Creeping Swamp นะครับ ที่อยู่ข้างใต้ ซึ่งโอกาสเกิดเนี่ยนะครับ สามารถเป็นไปได้ตั้งแต่ศูนย์นะครับอ่าจนถึง เจ็ด ตัวเพื่อนๆนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ขึ้นกับดวงด้วยอ่าต้องบอกว่าทางฝั่ง สาย iron เนาะเออก็ขึ้นกับดวงด้วยด้วยว่าระหว่างศูนย์ถึงเจ็ดนะอาจจะเหงาก็ได้เออใครจะไปรู้นะ แต่ก็มีทรัพยากรแร่ให้ตีให้เก็บนะนะครับ ส่วนทองแดงปูทองแดงต้องบอกว่า อย่างน้อยหนึ่งตัวเจอแน่นอนนะครับ อย่างน้อยหนึ่งตัวเจอแน่นอนตัว Copper Crab เนี่ยเจอแน่นอนที่ Venomous Harrow เนี่ยนะครับเจอแน่นอนนะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆเลือกเอานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกนั่นคือสำหรับคนที่เขาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเขาจะซื้อโรงงานอะไร เขาได้ทำการเตรียม resource เหล่านี้ ไว้รอแล้วล่วงหน้า เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้จะคืนทุนไวกว่าฮะ จะคืนทุนไวกว่าคนที่อยู่สายไม้สายหิน เพื่อนๆนึกภาพออกเนาะนั่นคือเขาตุนหนังไว้แล้วฮะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก่อนที่โรงงานจะเปิด แล้วตุนไว้ไม่ใช่ ไอ ดี เดียวด้วยนะครับ ตุนไว้หลาย ไอ ดี นะเออนะครับเพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะทำรอบฮะ โยนโรงงานไป ไอ ดี นั้นโยนโรงงานไป ไอ ดี นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วจังหวะเนี่ยเป็นจังหวะที่ได้รายได้เยอะมากๆ เยอะมากๆนะผมต้องบอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าคนอื่นเขายังไม่พร้อมไงแต่ตัวเขาเนี่ยพร้อมแล้ว นะครับเขาเตรียมแร่ไว้แล้วจำนวนเยอะมาก นะครับ ในการที่จะดึงพูออกมานะครับ ให้กับตัวเขาเอง เพราะฉะนั้นนะครับ เพื่อนๆ ที่ สายหนังสายแร่ที่เตรียมตัวมาอย่างดี ต้องบอกว่าคืนทุนไวมาก อ่าคืนทุนไวมาก เพราะฉะนั้นผมจะไม่เข้าอยู่ใน scenario ที่ผมจะคุยถึงโรงงานไม้โรงงานหนังนะ เอ้ยโรงงานไม้กับโรงงานหินของผมนะ ที่เพื่อนๆต้องเรียกว่า ยังต้อง active อยู่นะตอนนี้นะนะครับ ส่วน เพื่อนๆสายหนังสายแร่เนี่ยที่เขาเตรียมตัวดีๆ นะครับเขาก็เรียกว่า ไปเรื่อยๆชิวๆของเขาละนะครับ รายได้ที่เขาได้กลับมาตอนนี้ถือว่าเยอะมากๆ ถ้าเตรียมตัวได้ดี แต่ถ้าไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อนนะ ผมบอกเลยว่า เพื่อนๆจะต้องในช่วงนี้เพื่อนๆจะต้องสู้กับคนที่เขาเตรียมตัวมาดีๆ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอสักระยะเวลาหนึ่งให้ เรียกว่าทรัพยากรที่เขาตุนไว้เนี่ยมันหมดไป นะพอหมดไปเนี่ยเพื่อนๆก็ เริ่มเข้าสู่สถานการณ์ที่ทุกคนจะต้องหาหนังหาแร่ แบบ active ละนะครับแบบ active ทุกสองวันละ นะฮะ โอเค ทีนี้มาดูตัว วิธีการหาโรงงานเนาะในกรณีที่เพื่อนๆสนใจนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ตัว Megaland เองยังไม่ support ในการค้นหาแบบเต็มรูปแบบนะครับนั่นคือยังไม่มี เอ็น เอฟ ที ที่เป็นใน type ของ คลาสที่เราเรียกว่า building ฮะ ตอนนี้ยังไม่มีนะให้เลือกค้นหาที่เป็น class type building เพราะฉะนั้นวิธีการค้นหานะ สำหรับตัวผมเองนะครับตอนนี้นั่นคือใช้การค้นหาแบบระบุจำนวน cup ลงไปนะครับนั่นคือ minimum ตรงเนี้ยเพื่อนๆระบุไปเลยไม่มีใครขายต่ำกว่าสามสิบส่วนใหญ่นะครับไม่มีใครขายโรงงานต่ำกว่าราคาที่เขามิ้นมานะตอนนี้นะ ต้องบอกว่าเป็น เอ็น เอฟ ที ชิ้นหนึ่งเลยที่ราคา ขายต่อ นะครับ ไม่ต่ำกว่าราคามิ้นท์นะเพราะมันมี limit จำนวนจำกัดแล้วก็สามารถใช้หารายได้ได้อย่างดีทีเดียวนะครับ แล้วก็ maximum price เพื่อนๆจะตั้งเป็นเท่าไหร่ก็ลองตั้งกันเอานะครับแต่ไม่มีใครขายต่ำกว่าสามสิบแน่นอนแล้วก็เลือกเป็นระดับ legendary ฮะ legendary นะครับแล้วก็เลือก currency เป็น K ครับนะเพื่อนๆจะสามารถตัด สินค้าบางรายการที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปได้เนี่ยอย่างเช่นเศษอเล็กอย่างเงี้ยนะครับเขาขายกันอยู่ร้อยกว่าบาทเนี่ยนะฮะ มันจะได้ถูกตัดออกไปถึงแม้มันจะเป็นระดับ legendary นะครับมันจะได้ถูกตัดออกไปให้เพื่อนๆสามารถที่จะ scroll ลงมาหา สินค้าได้ง่ายขึ้น สามารถที่จะ scroll มาหาสินค้าได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เท่าที่ผมเห็นนะโรงงานหินที่ถูกที่สุดเท่าที่มีนะตอนนี้คือห้าสิบครับ อันนี้คือกวาดตาไวๆนะเพื่อนนะเออนี่นะห้าสิบครับนะถ้าเพื่อนสนใจนะแต่ทีเนี้ยระยะเวลาคืนทุนก็จะยาวออกไป กว่าที่ผมจะแสดงให้เพื่อนเห็นจากราคาทุนที่เพื่อนมิ้นมาที่สามสิบครับนะครับอ่ะมาดูกันฮะ สำหรับโรงงานหิน นะครับรายรับตอนนี้นะต่อรอบ สองวัน เพื่อนๆจะได้อยู่ที่ประมาณสิบลูมิความจริงมันอยู่ที่สิบเอ็ดลูมิยาวไปจนถึงเกือบสิบสองนะตอนนี้นะอ่าเริ่มมีคนจะหาหินลงไม่ทันแล้วนะครับซึ่งก็ต้องบอกเพื่อนๆเลยนะว่าหนึ่งในนั้นก็ผมเองนะครับ เริ่มจะหาไม่ทันแล้วนะจากการที่เออเราไม่ได้แบบว่า เล่นเกมทุกวันเนาะเราก็มีภารกิจต้องไปทำอย่างอื่นด้วยเหมือนกันนะครับก็เริ่มจะ เรียกว่าอ่ะเอาตรงๆเลยตอนนี้ขาดรอบไปหลายรอบแล้ว <laughs> นะครับ เพราะว่าที่จริงนะเพื่อนๆควรจะแบบทุกสองวันลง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 ถ้าเพื่อนๆไม่พลาดเลยนะ ตอนนี้เกือบจะครบหนึ่งเดือนละเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องทำได้เนี่ย สิบสามถึงสิบห้ารอบ นะครับ โดย หลังจากคลิปนี้ลงนะเพื่อนๆจะต้องได้สิบกว่ารอบอัพอัพอ่ะนะครับแน่นอนนะครับถ้าเพื่อนๆมีวินัย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถหาเงินนะ สองวันเนี่ยได้สิบลูมิสี่วันเพื่อนๆได้ยี่สิบลูมิซึ่งณ ตอนนี้ผมต้องบอกว่าเป็นยี่สิบลูมิกว่าๆด้วยนะยี่สิบลูมิกว่าๆนะครับอ่ะสมมุติว่าโยนคายเลยไม่คิดมากเลยโยนคายโดนหักไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมเลยตีเป็นยี่สิบลูมิแล้วกันนะครับผมขอคิดเป็นเลขกลมๆให้เพื่อนๆนะ จากตรงนี้เนี่ยนะฮะ นะครับแปลว่าสี่วันเพื่อนๆจะได้หนึ่งครับ เพราะว่าตอนนี้ convert rate นะคือ สิบเก้าจุด เจ็ด ลูมิโดยประมาณนะนั่นคือหนึ่งครับ แปลว่าสี่วันเพื่อนๆจะหาเงินได้หนึ่งครับจากโรงงานหิน นะเนี่ยนะครับที่ผมสรุปเอาไว้นะสี่วันได้หนึ่งครับนะเพราะฉะนั้นระยะเวลาคืนทุนคือเท่าไหร่ฮะ ในเมื่อเพื่อนๆมิ้นมาที่ราคาสามสิบครับถ้าใครซื้อทันนะ เพราะฉะนั้นระยะเวลาคืนทุนของเพื่อนๆเนี่ยจากที่เราเคยคำนวณกันไว้ที่แปดเดือนสิบเดือนบ้างนะ ไม่ใช่แล้วนะ มันจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับหรือประมาณสี่เดือนแต่สี่เดือนนี้ความหมายคืออะไรฮะ เพื่อนๆต้อง ทำแบบ ทุกสองวันลงทุกสองวันลงทุกสองวันลงโดยไม่พลาดเลยนะ อ่าต้องบอกเพื่อนๆว่าโดยไม่พลาดเลยนะครับจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันในการคืนทุนแต่ผมก็ต้องบอกเพื่อนๆว่าคืนทุนแล้วแล้วยังไงล่ะ คืนทุนแล้วแต่โรงงานยังอยู่กับเพื่อนๆนะ นั่นคือแปลว่าหลังจากหนึ่งร้อยยี่สิบวันไปแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาโรงงานไปขายได้อีกนะที่ราคาสี่สิบครับ สี่สิบห้าครับถามว่ามีคนรอซื้อไหมอ่า มีนะครับมีคนรอซื้อนะเพื่อน นะฮะเรียกว่ารอเลยแหละนะครับสำหรับโรงงานหินนะถ้ารายได้ยังไม่เปลี่ยนแปลงและยังเป็นอยู่อย่างนี้นะครับผมเชื่อว่ามีคนพร้อมรับเลย ทันทีนะเพื่อนๆลงปั๊บหายวับไปกับตา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นอกจากรายได้ที่เพื่อนๆได้มาละ สามสิบครับจากหนึ่งร้อยยี่สิบวันที่เพื่อนมีวินัยเหลือเกินนะ ในการลงไม่ขาดสายเลยนะครับ เพื่อนๆยังพร้อมที่จะมีรายได้จากการปล่อยโรงงานออกไป ที่เมกาแลนด์สมมติเพื่อนๆโอ้เหนื่อยไม่ไหวละไม่ทำละ เล่นมาสี่เดือนลงไม่เคยขาดรอบเลยได้มาสามสิบครับแล้วเพื่อนๆปล่อยไปอ้าวต่ำๆเลยอ่ะสี่สิบครับ นะครับนั่นคือสี่สิบ KUB ที่เพื่อนๆได้มาอีกนะแปลว่าเพื่อนๆจะได้ทั้งหมดเจ็ดสิบ KUB นะ นะครับกลับมา เออเป็นไงน่าสนใจไหม นะครับ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกนะแต่ความจริงอ่ะโรงงานยังใช้หารายได้ต่อให้เพื่อนๆได้อีกนะแล้วรายได้อาจจะดีขึ้นอีกก็ได้นะจากการที่เพื่อนๆคนอื่นอาจจะเหนื่อย <laughs> นะครับอาจจะเหนื่อยเอ้ยทำรอบโอ้เหนื่อยละเบื่อละไม่อยากลงนั่งไถหินนะเออ ไม่อยากทำละ หรือบางคนเอาไปวางขายที่เมกะแลนละก็ไม่ได้ใช้งานเป็นต้นนะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องณเดือนนี้ณวันนี้ที่ผมมา report ให้เพื่อนๆนะนะนะครับนั่นคือหนึ่งเดือนหลังจากปล่อยมิ้นเนี่ยนะครับสถานะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวอีกหนึ่งเดือนผมอาจจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกรอบหนึ่ง นะครับว่าเฮ้ยมันยังเป็นอย่างนั้นอยู่ไหมแล้วราคาปล่อยเนี่ยมันยังห้าสิบ KUB กันอยู่ไหมเนี่ยตอนนี้เหมือนตอนนี้ไหมหรือว่าโอ้ยมันกระดีดพุ่งขึ้นไปอีกเพราะว่าทุกอย่างมันขึ้นกับปัจจัยหลายอย่างเพื่อนๆนะครับ รายได้ที่ได้จาก pool หนึ่งนะครับ สองการ convert ระหว่างลูมิกับ KUB นะครับการ swap กลับไปกลับมานะครับสามราคาของเหรียญลูมิราคาของเหรียญ KUB ครับ สี่นะครับความต้องการ demand ของโรงงาน เออมากน้อยแค่ไหนราคาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้เราจะต้องมาดูกันอีกครั้งนะครับในอาจจะอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าสองเดือนข้างหน้าเดี๋ยวเรามาลองคุยมาลองวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูในส่วนของโรงงานไม้นะนะ โรงงานไม้เนี่ยจะมีรายได้ที่น้อยกว่าโรงงานหินนะอ่าเพื่อนๆโรงงานไม้เนี่ยได้ไม้มาง่ายกว่าเนาะ active กว่าเนาะ นะครับ รายได้จะอยู่ที่เจ็ดลูมิต่อสองวัน น้อยกว่าหินนะนะครับ ความจริง เจ็ดจุดห้า นะครับ เจ็ดจุดห้า ลูมิผมขออนุญาตตีเป็นกลมๆไปนะครับตีเป็นกลมๆไปแล้วก็ถือว่าเหมือนโยนคายไปแล้วกันนะ นะครับก็ตีเป็นกลมๆเป็นเจ็ดลูมิต่อสองวันนะครับเพราะฉะนั้นสี่วันเพื่อนๆจะได้สิบสี่ลูมิแล้วก็หกวันเพื่อนๆจะได้ยี่สิบเอ็ดลูมิแปลว่าอะไรฮะ ผมตีกลมๆนั่นคือหกวันเพื่อนๆจะได้มาหนึ่งครับฮะ ถ้าหกวันเพื่อนๆได้มาหนึ่งครับระยะเวลาคืนทุนของเพื่อนๆคือ หกคูณกับสามสิบนั่นคือหนึ่งร้อยแปดสิบวัน จากที่เคยคำนวณไว้ที่แปดเดือนสิบเดือนเพื่อนๆเหลืออยู่แค่หกเดือนฮะในการคืนทุนของโรงงานไม้นะ นะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆไม่ได้เอาไม้หรือเอาหิน ไป craft เป็น Home Customization แต่นำทรัพยากรผลผลิตที่ได้ตรงนั้นนะครับขายแบบ พี ทู พี หรือโยนคายนะครับนี่แหละคือระยะเวลาคืนทุน ของโรงงานหินและโรงงานไม้นะครับโดยคร่าวๆนะเพื่อนๆนะต้องบอกว่าโดยคร่าวๆผมตีเป็นกลมๆไปนะครับ อ่า ซึ่งโรงงานหินก็ต้องบอกเพื่อนๆนะว่าตั้งแต่รอบแรกนะครับที่ให้ผลผลิตมานะจนถึงณวันนี้นะคือวันที่สามสิบเอ็ดเดือนเจ็ดเนี่ยนะนะครับ ทุกรอบไม่เคยต่ำกว่าสิบลูมินะ มี สิบเอ็ด ขึ้น เกือบตลอดอะนะครับ สิบเอ็ด ลูมิขึ้นเกือบตลอดนะครับ มี สิบ จุดไปปลาย สิบเอ็ด ลูมิขึ้น บางครั้งยาวไปลากไปเกือบถึง สิบสอง ลูมินะ เออ มีนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูครับเพื่อนๆนะครับ ลองดู อันนี้เป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆในการตัดสินใจนะครับ แล้วก็เป็นแรงผลักดันให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะที่มีโรงงานแต่ไม่ได้เอามาใช้งานนะครับ เอามาใช้งานเถอะเพื่อนๆนะครับ หินหรือไม้ไม่ได้หายากจนเกินไปนะครับ แล้วก็ คนที่ไม่มีโรงงานสามารถที่จะไปเช่านะ ใน Discord ของ Crypto Rock เองก็มีนะครับ เพื่อนๆที่ปล่อยเช่านะครับ ลองไปดูเพื่อที่ตรงเนี้ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ เพื่อนๆบางคนท้อเนาะเอ้ยหาหินหาไม้เสร็จ เอาไปแลก seed ลง seed เสร็จรายได้ โอ้นิดหน่อยเองอะ ไปเช่าเพื่อนๆดีกว่า ไปเช่าเพื่อนๆคนที่เขาไม่ได้ใช้เนาะ นะครับ stonemill sawmill นะ เช่ามาฮะ แล้วก็มาลงหินลงไม้นะครับ รายได้ของเพื่อนจะมากขึ้นกว่าการที่เพื่อนๆเนี่ยไปนั่งลง seed tomato บ้าง cabbage บ้าง corn บ้างนะ นะครับ ลองฝากไว้เป็นทางเลือกฮะ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยมีกำลังใจเนาะเออในการที่จะเล่นเกมต่อนะนะครับ บางคนบอกโอ้ไม่ได้ถือโรงงานโรงงานก็มีราคาแพงอย่างนั้นอย่างนี้นะอ่าเข้าไปที่ Discord Crypto Rock ได้เลยนะครับ ไปถามหาเช่าได้เลย นะครับ มีพร้อมให้เช่าอ่า นะครับ หลายๆคนตอนนี้ปล่อยเช่าอยู่นะเพื่อนๆที่สนใจนะ จะได้มีกำลังใจเล่นนะครับ แล้วก็การคำนวณรายรับรายจ่ายนะครับ สามารถเข้าไปที่ mmv toolkit dot com นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ความจริงลิงก์เนี่ยทิ้งไว้ทุกคลิปเลยนะ สามารถที่จะไปคำนวณรายรับของเพื่อนๆได้นะครับ จาก เว็บไซต์ตัวนี้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม เอ็ม วี ไฮเฟน นะขีดกลางแล้วก็ toolkit dot com เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ สามารถไปคำนวณรายรับของ ทั้ง สี่ โรงงานได้เลยนะครับ ว่าสมมุติว่าเพื่อนมีหนังเท่านี้นะครับ เพื่อนๆจะมีรายได้เท่าไหร่ เพื่อนๆมีแร่เท่านี้ เพื่อนๆมีหินมีไม้เท่านี้ รายได้ของเพื่อนจะเป็นเท่าไหร่ คำนวณก่อนที่จะไปเช่ายืมนะครับ หรือคำนวณก่อนที่เพื่อนๆจะตัดสินใจซื้อนะครับ ได้ที่เว็บไซต์นี้เลย เรียกว่าครบเครื่องครบทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยจะมีฟีเจอร์ใหม่ๆ ตามเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับเว็บไซต์ตัวนี้ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะเพื่อนๆจะได้มีแรงใจกำลังใจมีแนวทางนะครับในการเล่นเกม Morning Moon Village ให้สนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบใจก็ฝากไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ